That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมื้อนี้มาพบกับผมปั่นแต้ Channel อีกแล้วนะครับผมยูฮูจัดไปมื้อนี้มาอยู่เกมโลมาในค่าย Joker เหมือนเดิมนะครับผมนำมา ถือทุนมา500 บาทไทยนะครับผมนะมาเบิ่งกันว่าเขาสิไปกันได้ทอใดกันนะครับผมนะมา เริ่ม bet 15 บาทเลยมา โจะโจะ โยกไปตามเพลงพี่น้องโยกไปนะครับผมนะ มา สำหรับผู้ใดนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe โอ้โห หายเบิดแผงเลยพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปั่นแต้ Channel นะด้วยครับผมเดิมมาจะได้มีกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อไปกันนะครับผมเด้อ มาเดี๋ยวจะมีการฉลอง 1,000 ผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวเอาโค้ดมาให้นะครับผม นะติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับผมบ่พลาดแน่นอนนะครับผม จัดไปจัดไป มาเบิ่งกันนะครับผม500ครับไปกันได้เท่าใดนะครับตามสไตล์ผมคือเก่าล่ะ ได้ปุ๊บหนีครับบอยูให้มันดูดเงินคืนดอกครับผม โอ้ยอยู่เห็นหยังเนาะดูดเงินข่อยคืนนี้ จัดไป โยกไปตามเพลงพี่น้องโยกไปตามสไตล์ปั่นแต้นะครับผมนะ ผู้ใดให้เขามาเบิ่งเราสามารถเบิ่งคลิปผมเป็นแนวทางได้นะครับผมเด้อ เอาคลิปผมไปเบิ่งเป็นแนวทางได้นะครับ อยากบวกอยากได้นะครับผม เบิ่งคลิปผมเป็นแนวทางเอาไปปั้นกันได้นะครับผมนำมา พี่สุดเอ้ยตัวกูอีกแล้ว มีเงินให้ดอกส่องมาปานเนาะ โอ้ยพี่สปินก็มาขอแล้ว โอ้นิสัยเสียดิ มาเด้อมาเด้อเรามามาเด้อ สำหรับผู้ใดนะครับผมอยากเล่นเว็บที่ผมเล่นเว็บที่ผมปั้นนะครับผมนะมาผมสิ คอมเมนต์แล้วผมสิปักหมุดไว้นะครับผมนะให้พี่น้องเขาไปปั้นนะครับเขาไปแตกกันได้เด้อครับเด้อ คันเกิดว่าผมเอามาโค้ดมาแจกอะเขาไปใส่ในเว็บนั่นแหละนะผมนะ พี่น้องถาเลยอยากได้เครดิตฟรีอยากได้ โค้ดไปเล่นฟรีๆกะมาถารับเลยนะครับเทิร์น 2-3 เทิร์นสำนั่นละบอกมาจากปั่นแต้นะมาฝากให้ผมตบใส่เลย เอ้ยเก่งวะบอกแบงค์ใส่นะครับผม <laughs> เล่นได้อีหลีครับเล่นได้อีหลีผมบอกอีหลีนะครับแต่ว่าตบเราเว่าหยอกนะฮะ นักเลงผมนักเลงผมตายปอซี่แล้วนะครับผมเด้อ <laughs> จัดไปพี่น้องเบิ้งในเกมกันต่อครับ โอ้ยเนาะ มันบอกไปใสเลยพี่น้องเอ้ย เชิบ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  มาเบิ่งกันพี่น้องว่าเขาสิญะขี่หรือมันสิญะขี่ครับกดท่อโบไปแล้วโอเคพี่น้อง โอ้โหหายเป็นแถบนะครับผมนะ หายเป็นแถบเป็นเลยเชี่ยวนะฮะ โอ้โหเขา free spin นะเนี่ย เป็นไปได้บ่โอ้ตัวกูอีกแล้วโอ้โห เฮ็ดยังไงเนาะตัวกูดีไรโอเคครับพี่น้องโอ้ combo นี่ คืออยู่เลย ขึ้นมาเป็นพันแล้วพี่น้องมาเอาบวกอยู่ตอนนี้บวกอยู่นะครับผมนะ big win เทือเดี๋ยวผมไปเลยเด้อผมบอกเลยผมไปอยู่อ่ะ มาเด้อมาเด้อ ถือกูแท้แล้วมึงมือนี่งะขี่กันไปข้างนึงอ่ะ เอาเด้อเอาเด้อเป็น60นี่แหละพี่น้อง จัดไปจัดไปนะครับผม มา75ดีกว่า สำหรับผู้ใดนะครับเขามาเรากดไลค์กด subscribe ผมในเด้อ ขอร้องแล้วครับผมทุกคนเลย นะครับผมนะ เอื้อมมือยาวๆของพวกเจ้านะครับผมไปกดให้คอยในเด้อครับผมเด้อพี่น้องเอ๋ยสีผ้าไปจวดโอเคครับพี่น้องโอ้โห1,300ของผมยะขี่นะพี่น้อง big win นะครับผมเอาละโอเคบอยูให้มันดูกันขึ้นนะครับผม โอเคครับผมบ๊ายบาย